คุณหญิงวันนี้จะกินอะไรคะ
ฉันอยากกิน กินอะไรเหรอสาวแหล่อ๋อ ฉันอยากกินอาหารญี่ปุ่น สาวแหล่ เธอไปจัดการให้ฉันสิ อาหารญี่ปุ่นนะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
เร็วๆล่ะ ฉันหิว
ค่ะ ได้แล้วค่ะคุณหญิง
ฮะ ว้าว ไหนสาวแหล่ ว้าว สาวแหล่ เธอได้อาหารญี่ปุ่นจานนี้มาจากไหน น่าอร่อยมากเลย สาวแหล่
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากๆ ใช่ ฉันชอบมาก เดี๋ยววันนี้ ฉันจะให้เธอ1 บาท ค่าที่เธอ จัดหาอาหารญี่ปุ่นให้ฉัน ไป
ขอบคุณค่ะ
ฉันชอบมาก
ได้เยอะจังเลย1 บาท
อร่อยมากเลย อร่อยมากอร่อยฉันจะกินให้หมดเลย
เพิ่มอีก1 บาทได้ไหมคะ
ไม่ได้ เพราะฉันมีแค่นั้น <coughs> พยายามพยายามหน่อย
บอกให้ค่อยๆกิน
สาวแหล่อาหารญี่ปุ่นจานนี้มันอร่อยมากๆ แต่เสียดายมันแค้นไวสาวแหล่ เธอลองเอาไปใส่น้ำให้ฉันสิสาวแหล่ ฉันจะได้กินแบบไม่แค้น อ่ะ
คุณหญิงก็กินแล้วก็กินน้ำตามไปสิคะ
ได้เหรอสาวแหล่
ได้ค่ะลองดูค่ะ
อ่ะเอามาใหม่
นั่นเลยค่ะแบบนั้นเลย
มันได้จริงสาวแหล่
ได้ไหมคะ
เธอลองกินสิสาวแหล่ฉันจะให้เธอกินดูอ่ะฉันให้เธอกินลองกินเลย
ฉันไม่กินค่ะคุณหญิงฉันอิ่มแล้ว
ไม่ลองกินดูมันอร่อยจริงๆอ่ะ
ฉันอิ่มแล้วค่ะคุณหญิง
เธอจะกินไม่กินสาวแหล่ฉะนั้นเธอเอาเงิน1 บาทมาคืนฉันเดี๋ยวนี้กินเดี๋ยวนี้ กิน กินคำใหญ่ๆเซ่สาวแหล่กัดกินโลดเอาน้ำลงด้วย เนี่ย บุญของเธอนะสาวแหล่ที่เธอได้กินอาหารญี่ปุ่นต่อจากฉัน อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ดี กินเยอะๆ ฉันอุตส่าห์ใจดีแบ่งอาหารญี่ปุ่นให้เธอกิน อร่อยใช่ไหมล่ะสาวแหล่ <laughs>